สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาทำ เอ่อผมทำผมให้พรีเซนเตอร์ คนสวยของเรานะคะ ดูผมสิ ตื่นขึ้นมาผมก็เป็นอย่างนี้แล้ว อ่ะไปแป๊บหนึ่ง นี่เลยเราจะมาทำผมให้พรีเอ่อพรีเซนเตอร์ สาวน้อยคน สวยของเรานะคะ ตื่นขึ้นมาก็หัวพันกันเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็หัวพันเลย นี่ จะทำผมสวยๆให้ นะคะ ทำผมสวยๆให้ก่อน นั่งดีๆ ไหนเอาไปไหนแล้ว ทำผมให้สาวน้อยกัน สาวน้อยสุดสวยของเรานะคะ มาดูกันว่า อืมว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ จะทำผมสวยให้นี่ มันจะเสร็จกี่นาทีนี่ผมสวยนี่ จะดื้อก่อนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นนะคะ ปกตินะ มานี่มานี่มานี่ ทำทำปกตินะคะ ทำทุกวัน คือผมนี่ตื่นขึ้นมาต้องทำนะคะ เพราะว่า เนาะเป็นคนขี่ห่อนพี่น้อง อันนี้ไว้ตรงนี้อย่าไปนั่งทับมัน นี่ อาอยู่เฉยๆก่อนนางแบบ อย่าดุกดิก นางแบบก็หมุนจังเลย นางแบบหมุนจังเลยค่ะ นี่ทำผมกัน ทำผมสวยๆกันก่อนนะคะ จะไปเรื่อยๆ ต่อ ไม่ต้องช่วยค่ะ ไม่ต้องช่วย ง่ายหนาขึ้น คือ ทำผมสวยๆพรีเซนเตอร์น้อยพรีเซนเตอร์น้อยของเรานะคะ อยู่เฉยๆค่ะพรีเซนเตอร์อยู่เฉยๆนะคะ มันจะไม่แล้วนะคะพรีเซนเตอร์ เฮ็ดเสมอเลยพี่น้อง ทำทุกวันนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ทำมันจะร้อน นะ เป็นคนขี้ร้อนนะคะ ผมเล็กน้อยก็เฮ็ดง่ายพี่น้อง อืม โอ้ยจะเป็นซองคักเนาะกระจก จะเป็นงามหลาย อีซองคักแท้คือสิงามคักแท้ จะ ทำผมสวยก่อน ใกล้สวยแล้ว จ้า ไปทำมันสิ สวยแล้ว อืม อืม ไม่แน่นนะ ไม่แน่นเกินไป พอดี เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลย นี่มาดูใกล้ๆหน่อยอ่ะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ ผมสวยๆของนาง อ้าวไม่ต้องมาต้องมาดู นี่เลย สวยมาก เอ้ย เอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ทรงผมสวยๆ พรีเซนเตอร์น้อยหน้ากลมของเรานั่นเอง โอ้ย จะเป็นอย่างงั้นหนางั้นตา เอ้ย งามหลายคุณอาโบเฮ็ดดีๆ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายแล้วนะคะ บ๊ายบาย คอไม่มีเลยนี่นะ มีแต่เหนียงเลย บ๊ายบายนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมคลิปให้เรานะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะ